นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระธรรม ด้วยอำนาจแห่งคุณพระสงฆ์ ด้วยอำนาจพระบารมี คุณบิดามารดา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แห่งโลกทิพย์ ด้วยอำนาจพระบารมี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ดินแดนแห่งสวรรค์ เชื่อมต่อดินแดนแห่งพระนิพพาน ด้วยอำนาจพระบารมีองค์พระพุทธรูปที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้า หลวงพ่อพระทันใจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกปรางทุกพระองค์ ทุกรูปทุกนาม ขอพระองค์ท่านจงเป็นทิพยานรับรู้รับทราบ ขอฝากพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง พระแม่นางธรณี พระพิรุณ เทพเทวดาประจำทุกทิศทุกทาง องค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์พ่อปู่พญานาคราช ทุกตระกูลทั้งเก้าตระกูล เก้าเศียร เจ็ดเศียร สามเศียร ทุกพระองค์ท่าน และเมืองบังบด เมืองพิภพแห่งพิภพแห่งเมืองบาดาล รุกขเทวดาทวยเทพท่านทั้งหลาย ที่คอยปกปักรักษา ดูแลพระพุทธศาสนา หรือพุทธสถาน ณ สถานที่วัดวาอาราม ณ สถานที่วัดบ้านแก่งโกสม ณ สถานที่แห่งนี้ วันนี้ลูกหลานได้มากราบไหว้สักการะบูชา มาจุดธูปขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลมหามงคลในชีวิต ขอให้กัลยาณมิตรสายบุญทิพย์วิมานสวรรค์ทุกท่าน ทั้งชายและหญิงทุกครอบครัว จงมีสติมีปัญญา พบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม เจริญรุ่งเรืองในครอบครัวทุกผู้ทุกคน การเงินเปิด การงานเปิด ความรักเปิด ความร่มเย็นเป็นสุขเปิด ต่อลมหายใจ ต่อบุญ ต่อโชคชะตา ต่อวาสนา ต่อบารมี ต่อให้ผู้คนรักใคร่เอ็นดู เมตตา อยู่ทุกทิศทุกทาง ศัตรูหมู่มาร พยากรรม พยาเวร เจ้ากรรมนายเวร โรคภัยไข้เจ็บ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร ดวงตกปีชง ลมเพลมพัด เคราะห์เข็นเวรกรรม เคราะห์เข็นเวรร้าย ทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่มีตัวตน และเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีตัวตน ทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งสัตว์ดุร้ายและสัตว์ไม่ดุร้าย และสัตว์ตราวุธร้ายทั้งหลาย ทั้งคนดีและคนไม่ดีทั้งหลาย หากเป็นสิ่งดีๆขอเป็นพลังบวกเข้ามาในชีวิต หากเป็นสิ่งที่อัปมงคล อกุศลและไม่ดี จงตลปัดออกไปด้วย พุทธคุณด้วยฤทธิ์แห่งบุญแห่งพระพุทธานุภาพของหลวงพ่อพระทันใจ จงสะเดาออกไปปัดเป่าออกไป ด้วยบุญญาธิการด้วยเถิดเจ้าค่ะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจงปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองลูกหลาน ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนยาวไม่เจ็บไข้ได้ป่วย บุญรักษาเทวดาคุ้มครองมีแต่ความโชคดีดวงดี เงินไหลมาทองไหลมาผู้คนไหลมา เทมามิให้ขาดสายด้วยนาชาลีติค้าขาย หรือจะทำธุรกิจในปัจจุบันและในอนาคตก็ขอให้พบแสงสว่างชี้นำทาง ให้เจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายในมีกินมีใช้ไม่ขัดสนจนเจือสิ่งใดประการใด ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง อุ้มชูเชิดชูเหนือดูดวงชะตาให้อยู่ในศีลธรรมอยู่ในคุณงามและความดีให้สว่างและราบรื่นเทน้ำเทท่าด้วยเถิดเจ้าค่ะ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พร้อมด้วยกัลยาณมิตรสายบุญทิพย์วิมานสวรรค์ และญาติธรรม คนบุญนักบุญทั้งหลายจงร่วมอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุอนุ